ครับในช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวของของกินกันดีกว่า
เออ
ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับไปเจอกับร้านร้านนี้อร่อยถูกจิตถูกใจเขาบอกว่าเป็นร้านธรรมดาธรรมดาแต่ผมบอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาจริงๆกับร้านนี้กับร้านบ้านริมคลองจะอร่อยไม่ธรรมดาขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ค่ะ อืม ตะลอนกิน
คิดไม่ออกจริงๆตลอดกินวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันดี เอางี้ละกันคุณผู้ชมถ้ามีไอเดียนะส่งมาไหมส่งมาเลยใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวเข้าไปคอมเมนต์ส่งข้อความ inbox กันเข้ามาบอกหน่อยว่าร้านไหนดีว่าร้านไหนเด็ดนะจ๊ะ <laughs> คิดไม่ออกก็ใช้งานคนดู จะบ้าแล้วปิ๊งไอเดียแล้วพร้อมที่จะไปตามผมมาเลยกับความอร่อยในวันนี้ที่จะพากันไปนะครับในช่วงของตลอดกิน อุ้ยโอ้โห คุณผู้ชมโคตรทีเบรกกระทันหันเกือบจะเลยร้านอยู่แล้วอ่ะดีนะที่ All New Isuzu D-Max Highlander มีระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติหรือระบบ ESS ซึ่งหากเกิดการเบรกกระทันหันไฟท้ายจะกระพริบอัตโนมัติเพื่อส่งสัญญาณให้คันหลังรับรู้และเบรกได้ทันไม่งั้นแล้วก็คุณชนะโดนจูบท้ายแน่นอน <laughs> เอารีบไปกันเลยดีกว่าเพราะของอร่อยรอกันอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับบ้านริมคลองยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครั บ โอ้โหยินดีต้อนรับนี่พี่แนน
พี่แนนค่ะพี่แนนค่ะ
ผมนัดเอาไว้แล้วพี่แนนเจ้าของร้านมารอต้อนรับหน้าร้าน
รอต้อนรับ เชิญเลยค่ะ
ยิ้มสวยปากแดงเลยเชียวนี่ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานหรอกนะจะบอกให้
ไม่ ใช่ต้องเดินทั้งวันค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดีกว่าครับ
เชิญเลยค่ะเชิญด้านในเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ตามมาตามมา เอาละครับก่อนที่จะไปชิมอาหารกันนะพี่แนนครับอยากจะทราบถึงที่มาที่ไปของร้านกันก่อนกับร้านอาหารบ้านริมคลอง
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่25แล้วค่ะ
25เข้าไปแล้วอะแล้วเหตุผลที่ว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าร้านอาหารบ้านริมคลองล่ะครับ
เริ่มก่อนบ้านเราอยู่ริมคลองเวลาจะทานอาหารเราปูเสื่อริมคลองชนเนี่ยค่ะเมื่อก่อนถนน
อ๋อตรงนี้เหรอ
มันจะไม่เป็นแบบนี้ถนนมันเตี้ยๆแล้วเราก็มีหญ้าริมชายคลองแล้วก็ปูเสื่อนั่งทานกัน
อ๋อ
พอตอนหลังก็อ้าวทำร้านบ้านริมคลองดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชื่อบ้านริมคลองมาตลอด
อ๋อ ได้รู้ถึงที่มาที่ไปแล้วพี่แนนครับขออนุญาตฝากท้องไว้ที่นี่นะหิวแล้ว
ได้เลยค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นยกมาเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เด็กๆกับข้าวมา
พี่แนนครับ
ครับ
โอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันอลังการมากคือตอนแรกเนี่ยคนที่เขาแนะนำให้ผมมาเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นร้านอาหารแบบบ้านๆธรรมดาธรรมดาแต่พอเสิร์ฟอาหารมาโอ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วครับพี่แนนครับ
เนี่ยแถวนี้เขาเรียกธรรมดาค่ะแบบนี้ค่ะอันนี้เขาเรียกธรรมดาไข่ตุ๋นเนี่ยค่ะเห็ดตุ๋น
คือคนแถวนี้เขาเรียกว่าธรรมดาแต่คนแถวบ้านผมไม่เรียกธรรมดาแล้ว
จ้า
อย่างแรกผมว่านะกินนี่ก่อนดีกว่าถั่
นี่ ถั่วนรกถั่วนรกจ้า
วนรกโอ้โหถั่วนรก
ชื่อน่ากลัวแต่อร่อยค่ะอร่อย
ชื่อดูแบบว่า โหดร้ายแต่อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตตักขึ้นมาก่อนในนี้มีอะไรบ้างครับ
มีปลาหมึกเส้นทอดกุ้งแห้งทอดถั่วใบมะกรูดเม็ดพริกไทยอ่อนต้นหอมปรุงรสมา
เอาละ ถั่วนรกน่ากินน่าทาน กับแกล้มชั้นดี กับเครื่องดื่มที่มีฟองฟอดฟอดฟองฟอดฟอด คงหมายถึงน้ำเก๊กฮวยแหละ อร่อย รสชาติดีเฮ้ยทานแบบเพลินๆ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าคุณมานั่งที่ร้านแล้วน่ะคุณสั่งเมนูนี้ก่อนเลยตัวนรก
ใช่ออเดิร์ฟทานแรก
กินเล่นๆ เพื่อรออาหารอย่างอื่นให้ตามมาเฮ้ยแต่อร่อยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกอย่างที่ใส่ลงไปเขาไปทอดก่อนจากนั้นเนี่ยเอาไปผัดเพื่อเคลือบตัวรสชาติของมัน
ใช่ค่ะให้มัน
หวานมันเค็ม ครบรสจริงๆอร่อยทานเพลินๆครับอ้าวเมนูต่อไปนี่คือ
หอยกระทะ
หอยกระทะโอ้มาแบบเป็นกระทะร้อนเลยนะคือปกติผมเห็นน่ะหอยทอดอะถั่วงอกเขาจะไว้ข้างล่างแต่ของเรานี่เลือกเอาไว้โรยไว้ข้างบนเลยใช่ไหมครับ
ใช่หอยแมงภู่จะตัวใหญ่ๆใช่ค่ะกระทะเราจะร้อนไงคะถั่วงอกมันก็จะสุก
โอ้หอยทอดที่นี่รสชาติเยี่ยมเลยนะครับทานเข้าไปนี่คุณรู้เลยไม่มีแป้งเลยคือร้านอื่นๆส่วนใหญ่จะมีแป้งกรอบๆถูกไหม
ใช่มันจะแตกต่างจากหอยทอดแต่อันนี้จะเป็นเรียกหอยกระทะคือเราจะมีแต่ไข่ไม่มีแป้งค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
ไม่อ้วนค่ะไม่อ้วน
ผมไปหาหมอมาหมอบอกว่าช่วงนี้ให้งดแป้ง
ไม่อ้วนค่ะ
ผมก็เลยไม่เคยทาแป้งก่อนออกจากบ้านเลย
อ๋อ
ผ่านไปที่เมนูต่อไปกันเลย
ไข่ตุ๋นดีกว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นของเรานี่ใส่อะไรบ้างเอ่ย
ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หมูสับเห็ดหอม
โอ้ โหเหรอ
แล้วก็มีผักนิดหน่อยอะค่ะ
คือจะบอกว่าอร่อยกลมกล่อมแล้วมันสดชื่นคือมันหอมสดชื่นอ่ะ
เด็กๆเด็กๆมาสั่งทานคนแก่
เด็กๆเด็กๆน่าจะชอบเมนูนี้มันหอมๆนะ
ผู้สูงอายุผู้สูงอายุใช่ผู้สูงอายุจะชอบมาหาทานทานเอานี่ไข่ตุ๋นดีกว่าทานง่าย
ดูทานง่ายแล้วมาเป็นหม้อไฟแบบนี้อร่อยมากๆเลยครับเมนูนี้บ้างเผ็ดๆร้อนๆกันบ้างดีกว่านี่คือ
ปลาช่อนโฮกฮือค่ะรสแซ่บ
ปลาช่อนโฮกฮือทำไมต้องโฮกฮือครับ
โฮกฮือ ซดเข้าไปโฮโฮ
<laughs> เห็นไงตามที่พี่แนนบอกเลยโฮกฮือ ขออนุญาตนะซดน้ำต้มยำดูก่อน โอ้ย โอ้โห เฮ้ยจริงๆยังมีอีกยังไม่หมด ต้องกินอะไรรู้ไหมก็นี่ไงปลาช่อนคุณตักเนื้อปลาช่อนไปด้วยจะได้รู้ถึงความสด โอ้ยต้มยำปลาช่อนโฮกฮืออือหืออร่อยจังหือเด็ดจริงเพราะอร่อยจริงๆนะคุณผู้ชมนะรสชาติเนี่ยเขาสุดยอดคือเนื้อปลาช่อนมันหวานนะ
ค่ะปลาสด
เพราะมันสดแล้วมันหวานแล้วผมชอบตัวน้ำต้มยำมากเลยอ่ะทำออกมาได้ดีจริงๆอ่ะอร่อยมากครับสำหรับเมนูนี้ฮะเอาละต่อมาครับพี่แนนนี่คือ
ปลาช่อนทอดยำค่ะทอดกรอบๆก่อนแล้วก็ยำมะม่วงน้ำพริกเผาแล้วก็เครื่องสมุนไพรใบมะกรูดหอมแดงตะไคร้ ก็ใส่ลงมา
จะบอกว่าปลาช่อนตัวเนี้ยก็พอๆกันกับที่มาทำต้มยำ
ใช่ค่ะใส่ใช่ค่ะ
ตัวละเกือบโลมันใหญ่อยู่แล้วแต่คุณดูเครื่องยำเขาเอามาโปะอยู่บนตัวปลาบังปลามิดเลย
มิดค่ะมิดค่ะ
<laughs> รสชาติอร่อย คือ มันมีความหวานอยู่นิดๆแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคือมันหอมตัวสมุนไพรที่เป็นขิงข่าตะไคร้
ใช่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดปลาช่อนสดๆโอ้โหทอดมาเนี่ยยังกรอบอยู่เลยอ่ะแต่ก็อยากจะรู้จริงๆนะอะไรที่แบบมัดใจให้ลูกค้าแบบมาทานอาหารที่ร้านของเรา
รสชาติดีราคาถูกรวดเร็วทันใจ
นี่การบริการครับ รวดเร็วทันใจอันนี้เป็นเหมือนหลักใหญ่ใจความของร้านนี้
ใช่ค่ะหลักใช่
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเช็คบิลออกมาเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าผมเคลมเอาไว้บอกไว้ในว่าราคาไม่แพงอ่ะเพราะฉะนั้นอันที่อยู่ข้างหน้าก่อนเลย
หอยกระทะ 100 บาทค่ะถั่วนรก1จาน100
ครับ ทานเล่น
บาทค่ะปลาช่อนทอดยำตัวนี้นะคะตัวนี้อยู่มันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักนี้ตัวนี้ประมาณ250ค่ะอันนี้ไข่ตุ๋นนี้120
ครับ ไข่
บาทค่ะ250ค่ะปลาช่อนโฮกฮือ
250 บาทว้าวโอ้โห อะไรมันจะถูกขนาดนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไซส์ด้วยเนาะแต่ผมว่า
ใช่ค่ะก็ ไม่เกิน280ถ้าใหญ่สุดเนี่ยค่ะ
เนี่ย ราคาจะไม่เกิน280เลย
ค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคาไหมล่ะครับเส้นทางมาที่ร้านนะครับง่ายๆฮะพิกัดเนี่ยจากถนนเพชรเกษมฝั่งขาออกกรุงเทพเลี้ยวไปทางที่จะไปวัดบางแขมแล้วเลี้ยวอีกนิดก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือแล้วล่ะครับอร่อยถูกใจแบบนี้นะครับในช่วงตลอนกินขอมอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง 32 HD ให้กับพี่แนนไปเลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
มอบให้เลยครับขอบคุณมากเลยนะครับสัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับอร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมาก
เด็ด มากจริงๆโอ้โหน่าทานมากเลยมีโอกาสก็แวะเวียนกันไปได้